โอเค บรรยายด้วยว่าตอนนี้กำลังจะใส่บาตร
<laughs>
ไลฟ์สด
มีอันเดียวครับ
เอาอะไรใส่ได้ไหม นอกจากนี้
อะไร
ที่ถังข้าวอ่ะ
มีกระติกไหม
ใส่ข้าวไม่ใช่เหรอที่เราใส่ข้าว พร้อมยัง
จะไปแล้วตัว
คิดว่าเราจะไม่ใส่อะไรไปลงคุยอะไรมาไหนสัก2-3 วัน
เอามาอีกมีอันเดียว
เจด้วย มีอันเดียว
อัน
เดี๋ยวซื้อไว้
ทอดสด
พร้อมนะ
ผมก็ทายน้ำหลังแต่ต่อยอยู่ ได้อยู่บ่ลุงให้ผมซอยอยู่บ่ได้อยู่บ่
เจ๊ตักบาตรยังเจ๊
ไม่เป็นไร
ไม่ตักเหรอ
ของเจ๊ทำบุญไปแล้ว ฮัลโหลได้ไหม ฮ้อน คนเยอะ ปีแล้วคนเยอะกว่านี้
ปีนี้คนไม่เยอะ
ครับ
เนาะ มาแต่เช้าเปล่า
8:30
ป้ายังไม่ตื่นเลย
เมื่อวานนี้ก็มาแต่เช้า เมื่อวานนี้
ช่วยกันเสร็จ
เมื่อวานนี้มาตั้งแต่เช้ามาทำเต็นท์ทำอะไร
อ๋อสาธุ
เลย
ว่าไม่เข่าใจ
ไปใส่บาตรยัง
อ๋อ อีหลาใส่เราบ่ ไม่
เพิ่นอยู่ใส่ โอ้ทิ้งรถแพงครับ ไอ้ อย่าได้ผม
ยังไม่ได้ใส่บาตรเอาไหมใส่สักหน่อย ใส่สักหน่อย จะไม่ใส่ไม่มีแล้วหมดแล้ว
อ่า
ไปนั่งลง ร้อน
โอ้เจ็บว่ามันอาบน้ำเบิ่งปุ่น ปุ่น
ไอ้ล่ะขอบคุณหน่อย สาธุสาธุ
สาธุผมกันด้วย
อาจารย์จะตักกับข้าว
ผมถ่ายตอนตักกับเขาวน้ำอยู่บ่
ไม่ท่านเลยท่านจะถ่ายไป
สไลด์ด้วย
ฮ้อน งานทอดกฐินครับ
อธิบายด้วย
คนเขาบอกไปถาม
ประเพณี เวลาคนดู
นี่เอาหาอะไรปัดแมงวันอ่ะ
พิซซ่าลำไยก็ ข้าว
จับหน้าคนบ้างคนจับขา จับหน้าคน
แม่ก็บอกว่าอยู่กับแม่ก็อยู่ไง
เจเหงื่อแตก
อาบน้ำ
อาบน้ำเลยนะเนี่ย ดีดีดี แม่น้องเจ๊ครับ
ครับ
พัดลมออกมาตั้งตรงนี้สักตัวนะคะ
ไอครับ
เป่าใส่อาหาร
ถ่ายกับยาย ยิ่งเตี้ยๆอยู่ยิ่งจะให้ลงข้างล่าง
ถ่ายของท่านนะท่านได้ถ่ายทอดสดให้
เฮ้ย ถ่ายเมื่อไหร่ก็ได้ตัว
ถ่ายญาติโยมบ้าง
ถ่ายญาติโยมบ้างเห็นไหม น้องเจม เจม ทางนี้ลูก น้องเจมเอาห่อไส้กรอกกับไอ้แหนมกลับบ้านนะลูก เยอะแยะเลย แม่อยู่ไหนไม่รู้
ไปเปลี่ยนชุดงามไม่เสร็จเลย
สอนทำไมไม่เห็นมา
เป็นตาห้อนใช่ไหมห้อนครับ
บ่ห่อนได้มือนี่
ห้อนแล้วผมบ่พูดนะ
โอ้ย ธรรมดาเนี่ยห่อนนี่
มันเอาฝน
แมนแมนแมน อ้าวให้ถ่ายด้วย ทีหลังทำมาสัก5ต้นสวยๆอ่ะ
เจ๊ขอบคุณค่ะ
พากับพ่อพาหลวงเจมส์ไป
สบายญาติโยมเลย ญาติโยมตามสบายเลยทีนี้ คนศาสนาโอเคค่ะเหมือนเดิม
พอแล้วครับ